โอ้โห
เขาเก่งเนาะ คนพวกเนี้ยเวลาออกแบบไม่ว่าจะศูนย์ศูนย์เจ็ดไม่ว่าจะสตาร์วอร์
อ่า เออ
ติดหู
ใช่
ตลอดตลอด เอามีเข้ามาดูแล้ว รอการทักทายจาก เอฟ ซี สวัสดีครับพี่สุภชัยมา
เอ้ยยึดตำแหน่งได้แล้ว
อ่า ก็พบกับเราสามคนสามประสานในรายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ยังเห่อ เห่อเหิม
อะไรนะ M M I เจ็ด ใช่ไหม
เออ
เจ็ดแล้วใช่ไหมโอเค
เซเว่นละเซเว่นละอ่ะ เอ็ม
I I
I D I I
เจ็ด เจ็ด อ่า
อ่ะ Mission Impossible นะของเราจะเป็นภาคฮวงจุ้ย
อ่า ครับ
ที่ญี่ปุ่นซึ่งจะบอกว่าไม่จงครึ่มแต่เราก็เท้าความมาหลายตอนแล้วว่าเขาทำฮวงจุ้ยแบบ
อืม
แฝง
ครับ
อ่าแฝงวันนี้เรามาเล่าต่อเมื่อวานลุงบอกแล้วเรามาเล่าต่อแต่ที่จะต่อแล้วได้รสชาติและความรู้เพิ่มเติมจริงๆก็คือต้องเข้าไปเรียนที่อาคารเรียนฮวงจุ้ยอาจารย์หม่า
ใช่
อาจารย์จะอธิบายโดยละเอียด เพราะว่ามันมีนัยยะอะไรต่ออะไรแต่ที่เราเห็นก่อนเราเอาแค่ตาเห็นแล้วเราเอาแค่ความรู้ที่มีอยู่ในสมองอันน้อยนิด
อ่า ใช่
ของเรามาแค่เล่าสู่กันฟังเอาวันนี้เป็นของพี่ตาโตก่อน
อ๋อจากวอชิงตันสวัสดีครับ
อ้าวพี่พี่ พี่นิ
อ่า
อ่ะพี่นิจากวอชิงตัน เป็น เรื่องที่ เราเห็นกันอยู่เสมอคือ เรื่อง ท่อ
ครับ
ฝาท่อน้ำทิ้ง เขาเรียกท่ออะไร
ท่อระบายน้ำ
เออท่อระบายน้ำ ซึ่งจริงๆแล้วเราเรียนฮวงจุ้ยเราก็รู้อยู่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นตัว ดึงพลัง
ใช่
อ่ะให้ลุงอธิบายก่อนสมมติถ้า เราเห็นหรือบ้านเราที่ตั้งอยู่แล้วมีไม่ว่าจะฝาท่อตัดหน้าอยู่หน้าบ้านเลยหรืออยู่ก่อนหน้าบ้านหรืออยู่ทางฝั่งเสืออ่ะ ไอ้ฝาท่อเหล่านี้ที่บ้านเราอ่ะมันมีผลเสียหายต่อฮวงจุ้ยยังไง
คือจุดตำแหน่งที่มันมีฝาท่อให้เห็นได้เนี่ย
ค่ะ
ก็เรียกเป็นจุดกับดัก
อืม
กับดักพลัง
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อเราผ่านมาถึงเนี่ยพลังมันจะไปต่อไม่ได้เพราะว่ามันจะไหลลงสู่ที่ต่ำโดยเฉพาะถ้าเกิดฝาท่อที่เราเห็นเนี่ยมีลักษณะเป็นฝาเปิดเขาเรียกว่ามีช่อง
อืม ยู
เปิด จำนวนมาก มันก็ยิ่งทำให้พลังที่สูญเสียก็คือไหลตกท่อไปโดย ง่าย เพราะฉะนั้น ฝาท่อที่ดีเนี่ย ควรจะเป็นแบบฝาท่อที่ ทึบพื้นที่ทึบมากกว่าพื้นที่ที่แบบ โล่ง หรือแบบเป็นรูเป็นช่องว่างเยอะ
อืม
อันเนี้ย ถ้าเกิดดักอยู่ ก่อนถึงหน้าบ้านเราก็หมายความว่าพลังเนี่ยก็จะไม่ถึงบ้านเราละ เพราะว่ามันจะไหลลงสู่ที่ต่ำตลอด มันเหมือนน้ำไหลไงพอมา
ครับ
ผ่านท่อปุ๊บมันก็ไหลลงไหลลงไหลลง
คือบ้านเราเขาออกแบบให้มีรูไงลุง
อืม
เพื่อที่จะ ระบายน้ำ
เพื่อการระบายน้ำเพื่อการระบายน้ำมันก็เลยเป็นลักษณะที่ว่าแบบ
อ่า ค่ะ
สูญเสียพลังโดยง่าย
คือมันทำลายพลังไปด้วยเฉยเลย
ใช่ ใช่
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่ก็ตามถนน ที่เราจะเห็นโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเช่นนั้น
อืม
นะฮะ
ค่ะ
แต่ก็อีกมีอีกบางส่วนเช่นกัน นะฮะที่สมมุติว่าเป็นทางเดิน
อือฮึ
อ่า ก็อาจจะเป็น ฝาท่อลักษณะหนึ่งที่ จะเป็นเรียกฝาทึบซะมากกว่า
อืม
ค่ะ
อ่าแล้วรูที่มีอาจจะแบบน้อยนิดนึง
อืม
อันนี้ก็พอเขาเรียกว่าทำให้เราเดินผ่านไปได้โดยที่แบบไม่สูญเสียพลังมากนะ
อืม
ครับ
แต่จริงๆแล้วฝาท่อเอาเอาที่บ้านเราเนี่ย ทำเข่าแหกไปหลายหนแล้วมันกระเดิดอ่ะ
กระเดิด
อ่า
เข้าใจคำว่ากระเดิดป่ะ
เพราะมันไม่เสมอ
มันไม่เสมอ
อ่ามัน
อืม
อ่านี้มันก็เป็นเอาเรียกง่ายๆโอเคเราเราแก้ไขอะไรไม่ได้มันเป็น
อ่า
มันเป็นสิ่งที่ เราไม่สามารถเข้าไปแตะต้อง เป็นของกลางเอาเรียกง่ายส่วนกลางเป็นของส่วนกลาง
ครับ อ่า
จะแก้ไขยังไงดีล่ะทีนี้ เอาข้อแรกเลย
ข้อแรกเลยการแก้ไขเนี่ยก็อย่างที่คุณตาโตบอก ถ้าสมมติมันอยู่ในเขตหมู่บ้าน
อืม
นึกออกไหมภายในหมู่บ้านที่อาจเป็น
ใช่
private หน่อยนึง
อืม
แล้วแบบเป็นซอยแยก
ค่ะ
อืม
เข้ามาแบบถนนเมนหมู่บ้านแล้วก็มีซอยแยกเข้ามาบ้านเราเนี่ย
อ่า
ยังพออนุโลมแก้ไขได้
อือฮึ
อ่า ซึ่ง บางหมู่บ้านก็อาจจะไม่ได้
อ่า
<laughs> แต่บางหมู่บ้านก็พออนุโลมได้อ่า
เขาบางทีเขาไม่สังเกตหรือเขาไม่ได้ใส่ใจจะ
อ่า ครับ
เออ
ทำอะไรก็คือแกดูแลหน้าบ้านแกไป
อ่าแต่บาง
ใช่
อ่า
หมู่บ้านนี่ไม่ได้เพราะจะมี
ไม่ได้
คนขี่จักรยานมามาคอยดูใช่
มาคอยดู วิธีการแก้ก็คือบางทีลูกศิษย์ให้ลูกศิษย์ไปทาสี บนฝาท่อ
เออ
อืม
ซึ่งเวลาทาต้องทาตอนกลางคืน แอบทา
คือคืออย่างที่บอกไงว่าถ้าเกิดเป็นหมู่บ้านที่เขาไม่ได้ใส่ใจเนี่ยคุณก็ทาสีแบบด้านบนได้เลย
อืม ใช่
อ่า
บนเหมือนกับเสมอผิวถนนได้
อืม
ใช่
แต่ถ้าเกิดบางหมู่บ้านที่เขาแบบค่อนข้างสตริกหรือแบบเขามีข้อ จำกัดหลายอย่างเนี่ยก็อย่างที่เราเคยเคยแนะนำไปแล้วว่า
ทำใจ
คือมันสามารถทาได้ก็คือแทนที่จะทาด้านบน
ที่ท่านบอกให้งัดข้างล่างขึ้นมาใช่ไหมโอ้โห
ต้องงัดฝาท่อขึ้นมาแล้วก็ทาด้านล่างแทนแล้วก็
อ่าฮะ
โอ้โห
ทาขอบ
อันนี้แหละถึงต้องใช้วิธีพิตาโตคือทาตอน
ขอบ
ทากลาง
ทากลางคืน
แล้วทาขอบมัน
เออ
หมายความว่าพอมันเป็นมันแบบพอเราเปิดฝาขึ้นมาไง
เอา เนี่ย
อ่าเราก็ทารอบๆแค่นั้นเอง
โอ้โห
ย่องอ่ะเรียกง่ายๆว่ากลางคืน
ทาทาขอบของขอบแค่นั้นเหรอพี่
ขอบ
ขอบ
อ๋
ภายใน
ขอบข้างในอย่างเงี้ย
อนึกว่าใต้ฝาอีกทีนึง
ขอบ เอ้าคือถ้าเกิดคุณคุณทาขอบตรงนี้ได้แล้วใต้ฝาคุณทาด้วยก็โอเคไงก็เบิ้ลเข้าไป
ก็ได้ เออ
คือคือถ้า
เป็นการชะลอ
คือถ้าเกิดมันแห้งอ่ะผมพอเข้าใจได้ยังทาได้
อืม
ถ้าเกิดมันเปียกเนี่ยบันเทิงเลย
นั่นแหละคุณต้องอาศัยคืนวันที่
ต้องเลือกเวลา
โอ้ยตาย
ไม่ฝนตกแล้วคุณต้องไป ไปตกลงกับสุนัขข้างบ้านดีๆว่าอย่าออกมาเห่ากลางคืนเนี่ย
เออ เออ
คุณต้องไปคุยกัน
หรือถ้าเกิดมีเพื่อนบ้านเห็นก็เอาของฝาก
เขาทำอะไร
ฝากไม้ฝากมือไปหน่อยแล้วกัน
ไอ เขาคงไม่เข้าใจเราอะ
<laughs> เออ
เรื่องอย่างนี้อธิบายยาก
หรือหรือบางท่านก็มีวิธีการอีกอย่างก็คือเขาเรียกอะไรใช้ตะข่ายใช่ไหม
ค่ะ เออ
ตะข่ายสีเขียวอะ
สีเขียว
อ่า ก็คือ
ทำเป็นว่าไปไปคุมมันไว้แต่
อ๋อ
ไป
ยกนิดนึงเอาตะข่ายใส่แล้ว
คือถ้าเกิดเขาไม่ให้ทาไอ้ไอ้ตะข่ายง่ายๆนะง่ายง่ายง่าย
ง่าย แล้ว
ง่าย
ง่ายง่าย
รวดเร็วดี
เออง่ายดีดี
ใช่
ก็คือคุณก็ขึงไว้แต่แล้วคุณก็ถ้าเกิดเขามีมีเป็นร่องเป็นรูตรงนั้นเนี่ย
แล้วก็ทับไป
อ่า
คุณก็กรีดให้มันมีให้น้ำมันระบายลงได้ตาม
เออดี
เออไม่
ร่องเขา
ดี
เขาก็ไม่สังไม่ทันสังเกต
ใช่
เขาเขาก็คงไม่ว่าอะไรเออ
อ่า
ใช่อันนี้อันนี้ก็รวดเร็วดี
มันดูง่าย
ทีนี้สิ่งที่ เราก็เลยบอกว่าเอ้ยถ้างั้นเราไปเดินอยู่อันนี้ขอโทษที่ถ่ายมาเนี่ยอยู่ใกล้ๆที่เราพักบนถนนเส้นนั้นแล้วก็อีกรูปหนึ่งเนี่ยถ่ายอยู่ในดิสนีย์แลนด์
อ่า ใช่ ครับ
ขอโทษเป็นยังไงแตงชี้เลยเฮ้ยพี่ตะโตดูดิ
ดันมีอยู่อันเดียวด้วย
เออ มันคือท่อในดิสนีย์แลนด์
ใช่
ที่เขา ทาสีแดง
ทาสีแดง
อ้าวอ้าวคุณดูเอา
เนอ
แล้วอย่างเงี้ยหมายความว่ายังไง
ไม่ได้ทาทุกอันด้วยนะครับ
เออ
มีทาอยู่อันเดียวเลย
เพราะว่ามันน่าจะอยู่หน้า ช่องเก็บเงินหรืออะไรสักอย่างหนึ่งตรงนั้นที่คนเดินผ่าน
อะไรแบบนี้ ใช่
หรือหน้าร้านอะไรสักอย่างหนึ่ง
ถูก
อ่ะแสดงว่าเขาต้องคิดเขาต้อง
เขาต้อง
รู้เรื่องฮวงจุ้ย
เออ
อ่ะมันมีเหตุผลอะไรที่เขาจะทาสีแดงหรือ ที่จุดอื่นเอามาให้ดู แบบว่าทาไม่ได้ แต่อันนี้มันคือความร่วมใจ ของ
ของเมืองอ่ะของเมืองดีกว่า
คนทั้งเมือง อ่ะลุงดูเขาทำให้มันเป็น
เออ
รูป
รูปสวย
มงคล
สวยงาม
สวยงามอันนี้อันนี้เป็นรูปที่อยู่บนเหรียญนะ
อ่า
เหรียญเหรียญเงินของญี่ปุ่นเงินเยนอ่ะ
มันคือดอกไม้ใช่ไหมพี่
จะมีดอกไม้อย่างเงี้ยหนึ่งสองสามห้ากลีบอ่าไม่รู้ลักษณะคล้ายๆดอกไม้ห้าธาตุเปล่า
โอเค อ่าไม่รู้ใคร
อ่าเป็นอันนี้อันนึงเดี๋ยวให้ดูแล้วก็อันอื่นๆอ่ะเป็นเหมือนกับ เออเขาเรียกว่าอะไรคำอวยพรอ่ะลักษณะลักษณะของความเป็นมงคลอย่างอื่น
ครับ อืม
มากกว่าเนี่ยอ่ะให้ทยอยดูอ่ะอย่างเงี้ยลุงว่า มันจะช่วยอะไรได้ เช่นมันคือเป็นหยางอย่างหนึ่งไหม อ่ะเราสันนิษฐานกันเอาเดี๋ยวให้ทุกคนดูตามไปอ่ามา อ่ะรูปนี้ก่อนแหมเงี้ย
คือจริงๆแล้วเนี่ยฝาท่อ ผมผมเข้าใจนะส่วนหนึ่งอ่ะ มันมันก็เหมือนในเมืองไทยก็มีนะ คือเขาเรียกว่าแต่ละเขตของเทศบาลเมืองเขาก็จะมีรูปลักษณ์มีสัญลักษณ์เออเฉพาะเขต
อ๋อมีใช่ไหมมีใช่ไหมอ่า สัญลักษณ์
ว่า
อืม
ถ้าคุณมาถึงเขตนี้เนี่ย แล้วคุณเห็นฝาท่อนี่คือมันอยู่ภายในขอบเขตของ
อ๋อ
ของหน่วยงานไหนที่เป็นผู้ดูแล
อ่า
ในการที่เรื่องของการระบายน้ำหรือเรื่องของถนนหนทางต่างๆ
ครับ
อ่าฮะ
เพราะนั้นมันก็มีการดีไซน์ที่แตกต่างกันออกไปแล้วแต่เขตเมือง
ไม่ได้ทำฮวงจุ้ยหรอกเหรอ
<laughs> อาจจะมีบ้างซึ่งเราอาจจะแบบยัง ไอ้ของพวกนี้คือเราบอกตามตรงว่า เราก็ยังไม่ทราบรายละเอียดที่แท้จริง
อืม
อาจจะมีอาจจะมี เพราะบางพื้นที่อย่างบางโซนที่เป็นพื้นที่ที่อาจจะแบบมีการทำฮวงจุ้ยโดยเฉพาะอาจจะมีอยู่ซึ่งเราอาจจะยังไม่ไม่เคยเห็นหรือไม่ไม่เคยรู้
อืม
อันนี้ผมคิดว่าอย่างที่คุณตาโตบอกว่า เนื่องจากเป็นเพราะว่าเราเองเนี่ยยังไม่ค่อยได้ไปท่องเที่ยวแบบได้รอบโลกเหมือนท่านอาจารย์
ใช่
อืมอืม
ผมว่ามันอาจจะมีบางตำแหน่งบางจุดในพื้นที่ของเมืองสำคัญอย่างปักกิ่งเนี่ยอะไรเงี้ย
อืมอืม
หรือพวกฮ่องกงเนี่ยนะ
ค่ะ
หรือสิงคโปร์เนี่ยผมว่าก็น่าจะมีเหมือนกับเวลาเราเดินเข้าไปในตามอะไรนะคาสิโนเห็นไหม
อ่าอ่าอ่า
คาสิโนเขาทำตั้งแต่ถังขยะ นึกออกไหม
เห็น
อาคารจอดรถ
เออ
อืม
ถูกไหม
ใช่
ทางเดิน
อืม
ลวดลาย
อืม
แม้แต่ต้นไม้ก็ยังมี
เขาทำมาตั้งแต่สนามบินแล้วพี่
เออเขาทำกันมาหมดคราวนี้
เออ
เออ
เพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่เคยได้ได้พูดถึงเรื่องเรื่องฝาท่อเนี้ย
เออ
อืม
เลยเราเลยอาจจะไม่แน่ใจว่าใช่หรือไม่
อืม
แต่มันก็เหมือนกับว่าเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นมุมมองอย่างหนึ่งของทีมงานหรือของพวกเราเองที่ว่าเออบางครั้งเนี่ย อาจจะเป็นไปได้ไหมที่เขาทำฮวงจุ้ยแฝงไว้แต่เราไม่ไม่รู้
ใช่ อืม
แต่แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ก็คือว่า มันดูแล้ว สบายใจอ่ะมันไม่ได้เป็นที่น่ารังเกียจเหมือนกับว่า
ใช่
อืม
เวลาเราไปเจอรูระบายน้ำอะไรเงี้ยเราก็จะบอกโอ้ยนั่นเราจะมองอีกแบบหนึ่งแต่นี่เรามองเอ้ยเราเรามาถ่ายรูปกันเราเออเรามาเก็บกัน
แต่
คือมันเป็นถนนบนเส้นเดียวที่วันนั้นเราเดินกันอ่าตะกี้ตาโตเดินกับแตง
ใช่
แล้วมันอ่ะมีหลายรูปมากตลอดเส้นทาง
ใช่ นั่นน่ะสิ
อืม นั่นแหละ
เออซึ่งมันก็เอ๊ะไม่ได้แฝงว่าเขตนี้จะต้องเป็นลายนี้
นั่นแหละ นั่นนั่นคือเหตุผลหนึ่งที่บางครั้งเรายังยังไม่
อ่า
ยังไม่ได้
เขาเรียกไม่มีบทสรุปที่จะอธิบายได้ว่า
มีประสบการณ์มากพอ
อืม
ใช่ฮวงจุ้ยไหม
อืม
ค่ะ
และการเขาเรียกอะไรนะภาพของฝาท่อเนี่ยมันแบบได้ เขาเรียกต่อเนื่อง
ครีเอทอะ
เออต่อเนื่องกันยังไงเนี่ยอันนี้เราไม่ทราบจริงๆ
อืม ค่ะ แล้วก็
แต่เพียงแต่เราเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่มันแปลกในสายตาของเรากันเอง
ใช่
ใช่
ครับ
แล้วก็บนถนนเส้นนี้อย่างที่บอกว่าท่านอาจารย์ติดคลิปไว้ว่าเป็นถนนเส้นเส้นที่เรียกว่าร้ายที่สุด ของเมืองโตเกียวเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอะไรก็ตามกระทั่งโรงแรมที่พักของท่านอาจารย์ก็คือทำฮวงจุ้ยโดยการใช้มังกร
ครับ อ่า
เอาความเป็นหยางเข้ามาข่มความเป็นหยินของ
ของพื้นที่
พื้นที่นั้น
ใช่
อืม
นะครับ
ก็นี่ก็อาจจะเป็นไปได้อันนี้เรื่องของกาโตเนี่ยที่เห็นแล้วก็สังเกตได้
อืม ครับ
แล้วของคุณแตงของลุงมีอะไรมาแชร์เล่าสู่กันฟังบ้างวันนี้
ของของแตงก็จะเป็นเรื่อง ร้านอาหารที่ญี่ปุ่นที่เราไปนั่งทานอาหารเที่ยงกัน
ร้านอาหาร อือฮึ
นะครับก็ ก็แปลกใจอีกแล้วไปถึงเด่นเป็นสง่าเลยเด่นเป็นสง่าเลยนะครับร้านที่เราไป
เออ อืม
นี่ อ๋อ
กรอบประตูอุ้ยเหมือนกับที่เห็นอยู่ข้างหลังนี่เฮ้ทุกคนเห็นป่ะอันนี้คือบ้านดาวเหินสวรรค์ของลูกศิษย์เขาทำ
ใช่ อ่า กรอบแดง
กรอบหน้าต่างแดง
อ่า
แต่ไอ้ร้านนี้
อันนี้กรอบ
แดงไม่แดงเปล่า
แดงไม่แดงเปล่าเรา
เออติดไฟด้วย
เล่นซะฮือฮา
เออติดไฟด้วยเป็นไง
อ่าอ่า
อ่าแล้วไม่ไม่ไม่พอแค่นั้น
ค่ะ
ด้านข้างของประตูเนี่ย
อืม
ตรงนี้นะครับตรงเนี้ย
อ่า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 
เขาวาง ถังเหล็ก ใส่ฟืนแต่เขาตกแต่งดอกไม้อะไรด้วยใส่ฟืนเอาไว้ให้ดูเหมือนกับเป็นการตกแต่งด้วย
นะ เนียนเนียนเนียนทำเนียนไป
เนียน เออ
อ่าฮะ
นะมันก็เลยแบบอย่างที่บอกครับว่า อาจารย์เพิ่งให้วิชาเหล่านี้มา
อืม
และประจวบเหมาะพอเราไปญี่ปุ่นเนี่ยเราก็เจอวิชาต่างๆเหล่านี้
อยู่
มืออยู่อยู่ตามที่ญี่ปุ่นเหมือนกันแล้วเราก็ไม่คิดว่าเออเราจะไปเจอ
ค่ะ ร้านนี้จำได้ ว่าเราเดินเดินไปแล้วมันไปเจอเหมือนทางขึ้นทางลงของบันไดเลื่อน
ใช่
แล้วมันมีบันไดเลื่อน ตัวหนึ่ง
ที่พุ่งตรงเข้าบ้าน
ที่มันพุ่งตรงเนี่ยเข้าประตูนี้เลย
จอ
ใช่
พอดีเขาก็เลยจะต้องทำแก้พิฆาตไม่พอแล้วมันเหมือนมันอยู่ในซอก
อ่า ใช่
คนเดินผ่านไปผ่านมาหาร้านไม่เห็น
อืม
เพราะฉะนั้นฉันเลยจัดประตูแดงติดขอบไฟซะด้วยเนี่ย
ประตูแดง เออ
พอเดินมาปุ๊บ ไม่เห็นไม่ได้แล้วงานนี้
ต้องเห็นต้องเห็น
ต้องเห็น
นะครับ นะ
อืม
ก็มันเป็นสิ่งที่ แล้วนี่อย่างที่บอกนี่ร้านอาหารอินเดียนะครับ
ฮะ
ร้านอาหารอินเดีย
อิน ตึกนี้เป็นตึกของ ที่ท่านอาจารย์บอกน่าจะเป็นตึกของคนที่อยู่ทางอินเดียเขาก็มาลงทุนทำธุรกิจและอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีร้าน
อ่า อ๋อ อาหารอินเดียด้วย
ประเภทอาหารอินเดียด้วย
อ๋อโอเคโอเค
แสดงว่าอ้าว
อินเดียอินเดียก็ทำฮวงจุ้ยนะ
คุณก็ รู้ เราเคยได้ยิน
แต่อย่าลืมว่าอินเดียมันจะมีวิชาเรื่องวัสตู
วัสตูที่ท่านอาจารย์พูดบ่อยๆอ่า
อ่าวัสตู นะครับเขาแล้วเขาก็ อาจจะใช้วิชานี้เข้ามาเสริมด้วยหรือหลายๆต่างหลายอย่างแล้วก็
อืม โอ้ต่าง ต่างประเทศนี่
ถ้าเกิดเอาลึกๆเนี่ยเดี๋ยวไปฟัง
ท่านอาจารย์
ท่านอาจารย์สอน
เพราะว่าอาจารย์ถ่ายรูปไปแล้วอาจารย์ถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายรูปเรื่องบันไดที่แทงเข้าไปด้วย
เออ
นะครับ ลองไปฟังลึกๆในวันนั้น
คือทั่วไปในหลายๆที่เขารู้จักฮวงจุ้ยแหละ
ครับ
อ่าเราก็รู้จักประเทศไทยก็รู้จักแต่อยู่ที่ว่าในแต่ละประเทศอ่ะ
ลึกซึ้งแค่ไหน
เขาให้แค่ไหนเขา
ใช่
ทำมันจริงจังมากน้อยแค่ไหนแต่ที่จริงจังที่สุดนี่ก็ทางจีนละอ่ะ
ครับ อืม
อ่า
จีนมาเก๊าฮ่องกงเนี่ยหนักๆเลย
สู้สู้กันทางธุรกิจ
ใช่
อืมใครก็สู้เขาไม่ได้อ่ะงานนั้น
นะครับ อืม
อ่ะทีนี้มาต่ออีกเรื่องหนึ่ง
พี่นัท
เดินกันไปอีกทีมงาน
เอออันนี้เรา
นี่ขยันเดินกันเนาะ
อย่าเดินกลางคืนไม่หลับไม่นอน
นี่เท่าที่รู้นี่รูปนี้
แล้วสว่างไวด้วยที่ญี่ปุ่นเนี่ย
อันนี้ตอนห้าทุ่มจำได้เลย
เออ
ห้าทุ่มกว่าจะกลับออกมาตีหนึ่ง
ตีหนึ่งครับ
เดินผ่านเส้นทางนี้พอเราเห็นแล้วไงเราก็เฮ้ย
เออ ตึกประหลาดดีจังเลย
ฮือฮา อ่ะ
อ่า
อ่ะ
นะ
คือเส้นทางที่เราเดินกันไปเนี่ย คือเราเดินผ่านทางเขาเรียกว่าอะไรนะสถานีรถไฟใต้ดิน
อ่ะใช่
แล้วเสร็จแล้วพอเราเดินไปปุ๊บเราจะเจอทางแยก
จ้ะ
ปรากฏว่าตรงนี้มีเขาเรียกเป็นจุด ที่ถนนที่จะมาตัดกันห้าเส้นพอดี
อืม
ซึ่งในทางวิชาฮวงจุ้ยท่านจะบอกว่าบริเวณที่มีถนนมาตัดกันตั้งแต่ห้าเส้นขึ้นไปมันจะเป็นพื้นที่ที่มีพลัง
อืม
แล้วประจวบเหมาะกับการที่เรามองไปเห็นตึกตึกเนี้ย
ตึกเนี้ยตึกเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ย
เออ เป็นตึกที่มีรูปร่างเรียกแปลกประหลาดกว่าตึกอื่นๆโดยรอบทั้งหมด
ที่สุด
นึกออกไหม
ใช่
คือคุณเดินไปยังไงอ่ะคุณต้องเห็นตึกนี้เด่นสง่ากว่ากว่าตึกอื่นๆโดยรอบ
ตึกอื่นเขาเป็นสี่เหลี่ยมๆธรรมดา
อ่าใช่
อ่า
แต่ตึกนี้ไม่ใช่
เออ
<laughs> ใช่ไหม
และสร้างธรรมดาก็สร้างไม่ได้ด้วยนะ
เออแล้วสร้างแบบไม่ได้แบบหน้าตัดเรียบด้วยนะ
เออ
แบบมีเหลี่ยมมีมุมมีมีคมมีอะไรเงี้ย
แบบ คุณเคยเห็นรหัสรหัสลับของ
อ่า
เอ่อพวกที่จะต้องไปขุดสมบัติป่ะ
เออ
มันจะต้องคลิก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 
เออหมุนเลย
เนี่ยแต่ละชั้นน่ะ
เออ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นการทำฮวงจุ้ยลักษณะหนึ่งเพราะว่ามันทำอยู่บริเวณที่เรียก
อืม
ศูนย์รวมแหล่งชุมนุมของพลังเนี่ย
อืม
ที่มากองรวมกันอยู่ข้างหน้าตึกพอดี
ค่ะ
และอาคารนี้เนี่ยถ้าที่เราไปสังเกตดูเนี่ย
อืม
ปรากฏว่าที่คุณแตงก็เซิร์ชดูชื่อภาษาญี่ปุ่นเนี่ยปรากฏว่าอาคารนี้เป็นอาคารของที่ว่าสถาบันทางการเงิน
อืม
ชั้นล่างเลยนะหนึ่งสองสามเนี่ยสถาบันการเงิน
ค่ะอืม
ส่วนชั้นบนก็เป็นเนี่ยร้านหมอฟัน
ต้องไปร้านหมอฟันด้วย
หมอฟัน
อ่าเป็นร้านหมอฟัน
แล้วก็เป็นโรงเรียนสอนภาษา
<laughs> เอ อ
เออ
ซึ่ง
มีร้านตัดผมไหม
ซึ่งอาจารย์บอกว่าอาชีพเหล่านี้ ทน
ใช่มีร้านตัดผมอยู่ด้วยอ่ามีร้านตัดผม
เป็นอาชีพ
ของมี
อยู่ด้วย
เสี่ยง
คม
ใช่
ใช่
มีดกรรไกร
ใช่ใช่
ใช่
นะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าอาชีพก็มันจะมาเกี่ยวโยงกันที่ท่านอาจารย์เคยกล่าวไว้ว่าณพื้นที่ที่มีแบบพลังรุนแรงบางอย่างเนี่ย
อืม อืมอืม
บางครั้งอาชีพปกติเนี่ยอยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้
สู้ไม่ได้
สู้ไม่ได้ไงสู้พลังของพลังอย่างที่เข้ามาชุมนุมกันอย่างแบบถาโถมถาโถมเข้ามาตลอดเนี่ย
อืมอืม
ไม่ได้
อืม
ก็เลยต้องมีอาชีพแบบเป็นอาชีพเฉพาะคือมันอาจจะมีอาชีพอื่นอยู่ก่อนนี่แหละแต่ก็สุดท้ายก็อยู่ไม่ได้ก็ต้องย้ายออกไปแล้วก็มีอาชีพที่แบบว่าเหมาะเจาะกับเส้นทางนี้พอดีก็มาอยู่ได้
อืม
ซึ่งอันนี้เนี่ยอย่างที่คุณแตงบอกว่าเราต้องรอให้ท่านอาจารย์ นำภาพพวกนี้
อ่า มาสอนแน่นอน
เออมาเปิดเผยความลับบางสิ่งบางอย่างให้พวกเราได้ได้เรียนรู้กันในห้องเรียนกัน
อ่าอ่าอ่า
นะอันนี้เป็นอะไรเป็นที่น่าสนใจ
อืม
คือพอเราได้เรียนฮวงจุ้ยแล้วเวลาเราไปท่องเที่ยวต่างๆเนี่ย
อืม
<laughs> กลายเป็นว่าเราไม่ได้อยู่เฉยๆละ
เออมันมันจะแบบคอยสังเกต
หนุกหนุกอืม
เออ
ว่าไอ้ตึกนี้มันแปลกประหลาดยังไงรูปร่างเป็นแบบนู้นแบบนี้
อืม
นะฮะแล้วก็มันเหมือนกับมีเรื่องที่เราได้ถกกัน
ค่ะ
ได้มาคุยกันได้ถ่ายรูปกัน
เออ
ครับ
<laughs> ใช่ไหม
แล้วมันมีเหตุผลอะไรที่มันจะต้องสร้างเก้าชั้น
เออ
มันสร้างกี่ชั้นก็ได้ใน
อ่า
ใช่
บริเวณตรงนั้นเพราะว่ามัน
ใช่
ใช่
จะเป็นตึกล้าฟ้ากันทั้งนั้นเลยแถวๆนั้นแต่
ใช่ใช่
ถูก
ฉันจะจ้างสร้างเก้าชั้นนะมีอะไรไหม
เออแล้วก็สร้างแบบแบบนี้ด้วย
นะ ใช่
เออ
คือรูปลักษณ์พอเราเห็นเนี่ยในสายตาฮวงจุ้ยบอกแล้วเออมันมันไม่ใช่ตึกธรรมดาละ
เออ ไม่ใช่
ใช่ไหม
อ่ะเรามองตอนแรกเหมือนมันมันคล้ายๆเจดีย์
เออ
ใช่
แต่คล้ายๆแปดเหลี่ยม
ถูกต้อง
อืม
คล้ายๆที่เราเห็นในจะบอกวัดป่ะ ในวัดวัดจีนน่ะ
อ่าอ่า
เออประมาณ
ที่จะต้องม
อ่า
นั้น
ีเขาเรียกว่าอ่าแบบเนี้ย
เจดีแบบนี้ เออ
อ่าแต่คุณมาสร้างเจดีย์อย่างนี้อยู่ท่ามกลางเมืองชินจูกุเงี้ย
ใช่มันเหมือนการลักลั่นในบริเวณนั้นเลยอ่ะ
แหล่งบันเทิงไง
ลักลั่น
เออ
อยู่ท่ามกลางแหล่งบันเทิง
ไปเลยอ่ะ
เออ
อืมแต่
อ่ะเดี๋ยวก็
ครับ
เผอิญบังเอิญว่าประตูทางเข้าเขาดันรับกับห้าห้าเส้นถนนห้าเส้นพอดี
ห้าแยก
อืมอืม
ใช่
เลย
อืมอืมอืม
ใช่
มันก็เลยแบบ อาจจะแบบโอ้ทุกอย่างประจวบเหมาะเขาพอดี
ค่ะ
นะครับ
อ่ะอันนี้น่าสนใจมาก
ครับ
ครับ
อ่ะก็เป็นเรื่องที่เรามาเล่าสู่กันฟังว่าคุณทุกคนที่เรียนฮวงจุ้ยแล้วก็เป็น เอฟ ซี บนเพจฮวงจุ้ย
ใช่
อาจารย์หม่านี้คุณมาถูกทางแล้วว่าจริงๆอ่ะทั้ง ทั้งหมดในโลกใบนี้แต่ละที่เขามีฮวงจุ้ยแหละ
อืม
แต่อยู่ว่าจะออกมาประยุกต์ใช้
โชว์มากโชว์น้อยแค่ไหน
รูปแบบต่างๆของวิถีชีวิตของเรานะลุงเนาะ
อืม ครับ
ครับ
อ่าค่ะ
อืม
ก็ทีนี้เรามาปิดท้ายกันด้วยเรื่อง
ฮวงจุ้ยในใจ
แอ่งเต๋าหมวกดำค่ะ
ฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์มานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง ย่อมถึงกาลอวสานเป็นที่สุดแต่ก่อนถึงเวลานั้น เรายังมีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าจะให้มันจบลงอย่างไร
จะต้องการศพสวย
อ่า
หรือ จะศพเละ
ยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพ
อ่า
นะอ่าอย่าเพิ่งนับศพ นะ ก็อยู่ที่ว่าท่านจะเลือกเป็นยังไง
เลือก เหมือนกับที่หัวข้อที่เราพูดวันนี้เลย
อืม
แล้วก็จะบอกอีกนิดนึงว่า ท่านเมื่อกี้ท่านอาจารย์พูดอิน อินมาก กับเรื่องของยุค
อืม
ยุคแปด
ครับ
กับยุคเก้าที่มันกำลัง
คาบเกี่ยวกัน
แบบว่าเกี่ยวกันอยู่ตรงนี้
มันจะหลุดแล้ว
นับนับนับถอยหลังนับถอยหลัง
ขั้วมันจะหลุดแล้ว
ห้า สี
อีกห้าเดือน่
สาม
อีกห้าเดือนโดยประมาณ
ใช่
โดยประมาณแต่จริงๆมันถ้าเกิดตามดาวดาวดาวเคราะห์จริงๆมันคงหลุดไปแล้วแล้วแหละ เพราะว่าอาจารย์บอกมันมีมันมีสิ่งเตือนภัยมานานแล้ว
เออ ใช่
อืม
อ่าแล้วท่านอาจารย์ก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ลูกศิษย์ของอาจารย์น่ะอยู่รอดเราโชคดีที่อาจารย์มาอยู่เมืองไทย
อยู่รอด
และเราก็เป็นคนไทย
เราโชคดีที่มาอยู่ช่วงนี้พอดี
จริง
ช่วงที่อาจารย์ช่วงรอยต่อยุคแปดยุคแปดไปยุคเก้า
ค่ะ
แล้วก็อาจารย์ทำพลังให้เชื่อมจากยุคแปดไปยุคเก้าด้วย
อืม
ซึ่งทุกอย่างอาจารย์เตรียมการไว้ตั้งแต่ยุคเจ็ดแล้ว
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็ในวันที่ สิบแปด
สิบแปดสิงหา
สิงหาคมนี้
อ่า
เรา
อาจารย์บอกเป็นฤกษ์ที่ดีมากดีมากเลย
เนี่ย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 ตรงเนี้ย
ซึ่ง เราทีมงานทั้งหมดนะครับก็ได้รับความเมตตาจากท่านปรมาจารย์นะครับ
อืม
ได้ทำแซกีอะไรนะพี่ โลสูประตูฟ้า
ใช่
อ่าโลสูประตูฟ้า
สู่ประตูฟ้า
อืม
แล้ววันนั้นอาจารย์ก็จะเปิดแซกี พีระมิดด้วยเพื่อดึงพลังแปดมาเชื่อมกับเก้า
มันเป็นประตูมิติ
อ่า
ลุงเราใช้คำนี้แล้วกัน
อ่า
ประตูมิติที่แบบว่ากำลังมาปุ๊บแล้วแบบโคจรมาเจอกันพอดีฟ้าบโอ้โหยังไง
ซึ่งวันที่สิบแปดสิงหานั้นเป็นวันที่ ตรงกับที่เลิกจะมันจะเปิด
อ่า
เคยเคยดูในหนังไหมแบบว่าเฮ้ยประตูมันจะเปิดช่วงเวลานี้นะ
อ่าเออเออเออ
มีช่วงเวลาแค่ชั่วโมงเดียวอะไรอย่างเงี้ย
น้อยมากแหละบางทีอ่ะที่มันจะต้องแบบช่วงรอตะวันคาดคาดอาทิตย์เคลื่อนอะไรปุ๊บมามาโคจรให้มันตรงกันพอดีแล้วเข้ากรอบ
อะไรแบบนี้ ถูก ใช่ ครับ
เข้ากรอบกันพอดี
อืม
อืม
อ่าลุง
ก็หมายความว่า ใครที่ยังคิดคิดเลยนะจนเนี่ยจะวาระสุดวาระสุดท้ายของยุคแปดแล้วเนี่ย ยัง
ใจเสียหมด
ยังยังคิดไม่ออกว่าจะทำฮ
นี่
นึกว่าจะวาระสุดท้ายของชีวิต
วงจุ้ยอะไร
ตามตามฮวงจุ้ยในใจเลย
เออเออ
คือคือหมายความว่าบางคนเนี่ยก็ยังลังเลอยู่นะในความในความรู้สึกผมเองอะนะว่า
เออ ครับ
ทำไมจะรออะไรอ่ะ
เออท่านอาจารย์ท่านได้สอนมาตั้งเนี่ยยุคแปดจะหมดยุคแปดยี่สิบปีแล้วแต่บางท่านก็เหมือนกับว่ายังแบบ นิ่งๆไม่ ไม่ก็เรียกอะไรนะปรับเปลี่ยนหรือแบบหาทาง
มา อืม
ที่จะทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น
ครับ
ซึ่งเราก็มองแล้วมันก็เสียดายเวลาแทนผมเรียนตามตรงนะ
อืม
อืม
ที่ที่ผมพูดเช่นนี้เพราะว่าหนึ่ง การที่เราได้ติดตามท่านอาจารย์ไปไปทุกที่ทุกแห่งหนเนี่ยนะ
ค่ะ
ทั่วประเทศมาเนี่ยเป็นสิบปีมาเนี่ย เราก็เห็นว่าบางท่านที่แบบ ทะยานขึ้นสู่ที่สูงแบบด้วยความ
อ่าถูกต้อง
ดีใจนะเราเห็นเราก็ภาคภูมิใจแทนเขาด้วยนะ
ใช่ ใช้ชื่อคำว่าเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันไปละกัน
อืม
ใช่แล้วก็ท่านอาจารย์เองก็แบบท่านปลาบปลื้มใจอ่ะ
อืม
อืม
คือท่านมีความรู้สึกว่าเออวิชาที่ท่านอาจารย์ได้เรียนรู้มาเกือบทั้งชีวิตเนี่ย แล้วท่านมาช่วยคนที่แบบจากเมื่อก่อนไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ย
ปากแรก
นะแล้วก็แบบสามารถขึ้นมาสูงแบบได้อย่างเงี้ย
เออ
ท่านอาจารย์มีความดีใจมากเลยนะเวลาพวกท่านต้องมาสังเกตเวลาท่านอาจารย์ได้เห็นลูกศิษย์ที่แบบประสบความสำเร็จในเรื่องฮวงจุ้ยเนี่ย
อืม
ท่านเนี่ยดีใจมาก
ในขณะที่ก็เจอลูกศิษย์ที่เรียนมานานแล้วพอ
เออ อ่า
ก็
มาถึงตรงนี้แล้วยังไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วแบบว่า
ก็ยัง ใช่ก็มีอยู่ส่วนหนึ่งอันนี้ก็มีอีกส่วนหนึ่ง
อาการเป็นยังไง อ๋อช่วยด้วย
คือคืออย่างที่ท่านอาจารย์เคยเคยเหมือนกับท่านก็ มีความรู้สึกว่าท่านก็เสียดายเวลาแทนไงว่าเออนะท่านอาจารย์ก็ได้ถ่ายทอดวิชาให้เรียน
อืม
อืม
รู้แบบเรียนฟรี ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม อืม
ให้ยาให้ยัน ให้เคล็ดต่างๆนะ
เป็นทุกสิ่งให้เธอแล้ว
เออแบบป้อนให้อ่ะ
อืม
คือท่านอาจารย์ป้อนให้อ่ะพาถึงแหล่งน้ำแล้วตอนนี้ท่านอาจารย์บอกไงพาไปถึงแหล่งน้ำแล้วตอนนี้
อืม
อยู่ที่เจ้าตัวแล้วว่า
อยู่ที่อ้าปากกินแล้วล่ะ
เออ จะกินหรือเปล่า
จะลงไปกินหรือเปล่า
อื
เออ
อ่า
เพราะนั้นบางครั้งเนี่ยผมเลยรู้สึกเสียดายแทนพวกท่านบางท่านนะ
ม
ที่ว่ายังแบบยังตัดสินใจไม่ถูกไงว่าฉันควรทำฮวงจุ้ยตอนไหน
อืม
ซึ่งไหมซึ่งตอนนี้มันจะหมดยุคแปดยุคที่เรียกว่าทำคุณทำครั้งเดียวได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่พอเข้ายุคเก้าปุ๊บคุณทำครั้งเดียวนี่ได้แค่ยี่สิบไง นึกออกไหมว่าความแตกต่างมันห้าเท่า
อืม
พลังมันสู้คนละเวลกันเลยอ่ะ
นะฮะ ใช่เพราะนั้น อยากจะฝากไว้ว่า ท่านที่ยังคิดไม่ออกบอกไม่ถูกว่าท่านควรจะเริ่มทำฮวงจุ้ยหรือยัง ผมแนะนำว่าไปจองคิว เรียนคอร์สเร่งรัดก่อนก็ได้
อ่า
ยังมีเดือนหน้า
เออยังมีอีกนะคุณคุณจะได้ไม่พลาดโอกาสอย่างน้อยถ้าเกิดคุณบอกคุณไม่มีเวลาอะไรเลยอย่างนี้นะ
ยังมียังมี
อืมอืม
ผมแนะนำเลยนะ โดยเฉพาะลูกศิษย์ต่างประเทศก็ได้เนี่ยคุณจองเข้ามาเลยมานั่งเรียนเอาเอาฮวงจุ้ยยุคเก้าเนี่ยไปช่วยทำให้ฮวงจุ้ยและชีวิตของคุณและความมั่งคั่งร่ำรวยการเงินสุขภาพต่างๆเนี่ย มันก็จะทำตามมา
อืม
แล้วทำให้คุณอยู่ยาวๆได้อย่างน้อยก็ยี่สิบปีในยุคเก้าแหละ
อืมใช่
นะผมฝากเอาไว้ครับ
อยู่กับเราไปนานๆ
ใช่
อืม
เพราะพวกเราจะอยู่กันไปอีกนานแสนนาน
ถูกถูกนะครับ
อ่า คือ อยู่อยู่ใช้ความสุข อยู่ดูเห็น
อยู่ใช้เงิน
เออ
อยู่ใช้เงิน
เออ นะ
แล้วก็ต้องสุขภาพดีด้วย
เพราะว่ายุคอย่างที่บอกยุคเก้ามันยุคยุคน่ากลัวอาจารย์บอกน่ากลัว
อืมอืม ค่ะ
ถึงท่านไม่ได้พุ่งแต่ท่านไม่ได้เสียท่านก็ชนะคนอื่นแล้วที่เขาไม่ได้ทำฮวงจุ้ยนะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
เออ นะครับ
อ่ะงั้นก็ทำฮวงจุ้ยไปพร้อมกันกับพวกเรานะคะ
ครับ
พบกันใหม่พรุ่งนี้สามคนสามประสานในรายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยง
ฮวงจุ้ยเที่ยง
วัน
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 นี้ลาไปก่อน สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
ะ
ติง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 
เอ็ม
ไอ้ไอ้
ไอ ซี ไอ เออ